สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่กับพี่เทพนะครับกสิกรรมธรรมชาติสุขใจพอนะครับเป็น หัวหน้านะครับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกสิกรรมธรรมชาติสุขใจพอด้วยนะครับก่อนอื่นก็ขอพี่เทพแนะนำตัวเองก่อนครับ
ครับผมชื่อสุเทพครับเนาะสุเทพไหลเจริญเนาะ เดิมทีเป็นคนต่างจังหวัดนี่นะครับคนสุโขทัยเนาะไปทำมาหากินอยู่จังหวัดนนท์ อืม วันหนึ่งก็โหยหา วิถีเก่าๆ รุ่นพ่อรุ่นแม่เนาะ ที่เราจะสามารถพึ่งตนเองได้ ก็เลยไปศึกษาเรื่องของศาสตร์พระราชา เนาะ ศาสตร์พระราชากับอาจารย์ยักษ์ดรวิวัฒน์สัญญากำธรเนาะ ก็เลยติดใจ คิดว่าเออเนี่ยมันเป็นวิถีของเรานั่นแหละเนาะ วิถีของคน คนไทยเนาะคนต่างจังหวัดคนบ้านนอก เราไปทำมาหากินเหนื่อยๆแล้วเราอยากมีพื้นที่ ที่มีความร่มเย็นอุดมสมบูรณ์มีอยู่มีกิน มีใช้มีความร่มเย็นในพื้นที่เรา เลยตัดสินใจมาซื้อที่แปลงนี้เพื่อมาทำโคกหนองนาครับเพราะว่านี่แหละคิดว่านี่แหละคือชีวิตเราแล้วก็ เป็นการพึ่งตนเองเนาะ สร้างสร้างด้วยตัวเองพึ่งตนเองให้ได้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
แล้วไอเดียของพี่ครับจะมีอยู่ไอเดียหนึ่งเนาะที่ผมสนใจก็คือเรื่องของการทำบ้านดินอยากทราบ ไอเดียหรือว่าจุดประกายนะครับที่ทำให้พี่สนใจทำบ้านดินขึ้นมาครับ
ก็คือที่สนใจทำบ้านดินอย่างหนึ่งก็คือ การ สำคัญเลยคือการพึ่งตนเองได้เนาะ คือกสิกรรมธรรมชาติเราจะมี เรื่องของสี่พอ พอหนึ่งนั้นก็คือพออยู่พออยู่เนี่ยเราสามารถสร้างบ้านเองได้เนาะบ้านอะไรที่ตอบโจทย์และใช้เงินน้อยที่สุดแล้วสามารถทำเองได้เนาะ ในยุคนี้ก็น่าจะเป็นบ้านดินที่ที่เราสามารถทำได้โดยไม่ต้องมาพึ่งคนอื่นเราสามารถทำเองได้มันอาจจะไม่ได้สวยงามอะไร แต่มันก็สามารถอยู่ได้ให้ความ ร่มเย็นให้ความเย็นให้ความอบอุ่นแก่เราได้ ผมเชื่อว่าบ้านดินนี่แหละจะตอบโจทย์ที่สุดครับแล้วก็ใช้เงินให้น้อยที่สุด
เออก่อนที่พี่จะทำบ้านดินพี่มีความรู้เรื่องช่างมาก่อนนะครับหรือยังไง
ก็พอมีครับแต่ว่าน่าจะเป็นช่างทางด้านอื่นๆแต่เราเป็นคนชอบชอบศึกษาชอบเรียนรู้ชอบความท้าทายชอบอะไรใหม่ๆเพราะว่าการทำบ้านนี่ ถ้าเราพึ่งตนเองได้เราก็ไม่ต้องจ้างช่างและพื้นฐานทางด้านช่างเราก็มีเดิมทีเป็นเป็นช่างซ่อมรถยนต์เนาะแต่
อืม
ทั้งนี้ทั้งนั้นความท้าทายใหม่ของการทำงานก็คือความรู้ใหม่นั่นแหละครับพอเรา คิดจะทำอะไรใหม่ๆเราก็จะมีความท้าทายใหม่เราก็ได้ความรู้ใหม่ได้ได้พัฒนาตัวเองขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งครับ
ครับ แสดงว่าคนทั่วไปที่ไม่มีพื้นฐานของการทำบ้านเลยเนี่ยสามารถก้าวเข้ามา หรือว่าจากสนใจทำบ้านดินเนี่ยจะสามารถทำได้ไหมครับ
ทำได้ครับทำได้เพราะว่า บ้านดินไม่มีอะไรตายตัวมันไม่ได้มีอะไรเป๊ะเพียงแค่อย่างหนึ่งที่เราควรจะมีคือเราต้องมีความพอก่อนเนาะเราพอ เอ่อคือพอที่จะอยู่บ้านดินได้ไม่ได้ไปอวดโก้อวดหรูอวดอะไรกับใครอยู่บ้านดินมีความอบอุ่นอยู่ครอบครัวยังมีความสุขแล้ว เรื่องอื่นๆที่เราไม่ถนัดเราก็พยายามเรียนรู้ยิ่งในปัจจุบันเรามีโซเชียลเรามีเครื่องไม้เครื่องมือที่ราคาไม่แพงถ้า เรามีการประสานงานกับเพื่อนหรือคนที่มีความรู้เราไปเรียนรู้ไปศึกษาผมว่าไม่ใช่เรื่องยากสำหรับคนทั่วๆไปเลยครับเรื่องบ้านดินครับ
ครับ
เป็นเรื่องที่ง่ายมากครับ
โอเควันนี้ก็จะขอพี่เทพนะครับจริงๆแล้วพี่เทพมีเรื่องราวที่จะคุยกับเราอีกเยอะมากนะแต่วันนี้ผมจะขอโฟกัสแค่เรื่องบ้านดินก่อนจะขอพี่เทพ พาเราไปชมบ้านดินนะครับแต่ก่อนที่จะไปชมเนี่ยจะจะถามก่อนว่าบ้านหลังเนี้ยนะครับมีขนาดเท่าไหร่ครับพี่เดี๋ยวพี่
บ้านหลังนี้ขนาดสามคูณห้าเมตรครับ
หันไป สามคูณห้าเมตรนะครับเป็น
สามคูณห้าเมตรเป็นบ้านชั้นครึ่งครับ
เป็นแบบ ชั้นครึ่งนะฮะแล้วใช้เวลาสร้างประมาณกี่วันครับหลังนี้
จริงอ่ะหลังนี้ใช้เวลาสร้างไปปีกว่าเพราะเพราะเราก็มีงานอย่างอื่นด้วยเนาะ
ปีกว่า ครับ
ทำบ้างหยุดบ้างทำไปเรื่อยๆเนาะ
ครับ ใช้คนสร้างประมาณกี่คนครับ หลังนี้
แรกเริ่มเดิมทีเคยมีน้องๆเข้ามาช่วยอยู่พักนึงตั้งแต่ชั้นล่างครับแต่ถ้าชั้นบนขึ้นไปแล้วเป็นคนทำเองคนเดียว
อืม โอ้ครับ
ครับ
งบประมาณบอกได้ไหมพี่ประมาณเท่าไหร่หลังนี้
งบประมาณแพงสุดก็น่าจะเป็นชุดวงกบประตูหน้าต่างสมัยใหม่นี่แหละไอ้ตัวเนี้ยสองหมื่นห้าอย่างอื่นนะผมว่า
โอ้ ครับ
ผมว่าหลังนี้ไม่น่าจะเกินแสน
ไม่เกินแสนนะครับโอ้โห
ใช่ครับ
บ้านไซส์ขนาดนี้
ไม่น่าจะเกินแสนแต่ว่าส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งวัสดุอุปกรณ์บางทีก็เป็นของเก่าเนาะไม่ใช่ของใหม่ทั้งหมดครับ
ถือว่าราคาถูก อ๋อก็คือเอายุคเอาประยุกต์ของที่มีอยู่แล้วมาใช้ให้เกิดประโยชน์
ใช่ครับใช่
โอเคครับไม่งั้นเดี๋ยวเราจะไล่ไปตั้งแต่ด้านหน้าเลยเนาะนะครับโอเคครับ
ใช่ครับ
ตรงทางเข้านี้ก่อนทางเข้านี้ใช้ไม้อะไรทำครับเนี่ยเป็น
ตรงนี้เป็นไม้ไม้จริงครับผสมกับเหล็กงานที่ถนัดที่สุดก็คืองานเหล็กทำไมต้องใช้เหล็ก
อืม ครับ
เพราะว่าเหล็กเนี่ยถึงเราจะซื้อมาแต่ว่ามันใช้ใช้ได้จนหมดเนาะไม่เหมือนไม้ไม้นี่ถ้าเราซื้อของเก่ามานี่มันจะเหลือเศษเยอะแล้วมันเหลือทิ้งเยอะ
อืม ครับ
เหล็กเนี่ยประหยัดสุดละ อืม
อ๋อครับแล้วก็เชื่อมได้
เชื่อมได้ตัดต่อได้ใช่ครับ
ทำคนเดียวได้ง่ายด้วย ครับ
ใช่
โอเคนี่คือภายนอกตัวบ้านนะครับ
ครับ
โอเค นี่ด้าน
บ้านหลังนี้ก็จะมีความสูงเนาะประมาณห้าเมตรห้าเมตรกว่า มันก็จะมีติ่งเนาะก็เลยทำติ่งออกมาเพื่อโชว์ด้วย ติ่งตัวเนี้ยอ่าเป็นเสาหลอกครับเป็นเป็นตัวประคองความสูง
จริงๆบ้านดินเขาไม่ใช้เสาก็ได้ใช่ไหม
บ้านดินไม่ใช้เสาครับบ้านดินไม่มีเสาเลยแต่ว่าเรามีติ่งเพื่อที่จะประคองความสูงขึ้นไปเฉยๆ
อืม ครับ
ครับเพื่อป้องกันไว้
ด้านข้างก็สวยนะครับเห็นด้านข้างแล้วสวยมาก
ครับ ครับ
ครับโอเค
แต่บ้านนี้เราใช้ประตูหน้าต่างสมัยใหม่เพื่อให้เข้ากับยุคสมัยเนาะเรา
ให้ดูเป็นโมเดิร์น
คือใครใครสามารถทำได้หาซื้อได้ง่ายครับเดี๋ยวนี้
ครับ
นะ
ไปดูด้านหลังหน่อยไหมครับด้านหลังเห็นว่ามีวงจรพิเศษอะไรอยู่
ด้านหลัง ครับ
นะครับ
ด้านหลังก็จะมีชุดโซลาร์เซลล์ครั้บ
โอ ครับนี่ติดแผงโซลาร์เซลล์ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
กำลังทดลองใช้อยู่เนาะ
ใช่ครับ
ครับก็มีแผงโซลาร์เซลล์อยู่บนหลังคาเพื่อที่ว่า จะให้เป็นบ้านประหยัดพลังงานด้วย
ใช่ครับ
นะครับ
ก็มาประยุกต์ใช้กัน
ครับอันนี้เป็นระบบน้ำ
ระบบน้ำครับ
นี่ทำเองหมดเลยหรือเปล่าครับ
ระบบน้ำระบบไฟทำเองหมดเลยครับเพราะว่าการสร้างบ้านหลังหนึ่งเนี่ยเราต้องต้องเป็นหลายๆอย่างแต่ไม่ได้เก่งนะครับ
โอ้สุดยอด ครับ ครับ
เราก็ค่อยๆศึกษาแล้วก็ทำไป
อืม
อะไรที่มีความเสี่ยงเราก็ไม่ทำ ก็ไปถามผู้รู้มาเราก็ได้เรียนรู้ได้ความรู้ใหม่ครับ
ครับโอเคครับเดี๋ยวขอวนไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับเป็นด้านข้างอีกข้างหนึ่ง
ครับ
ตรงนี้คือห้องน้ำนะครับใช่ไหมครับ
ตรงนี้คือห้องน้ำครับห้องน้ำในตัว
ครับ โอเคนี่ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็มี เป็นหน้าต่างบานใหญ่
ครับ
นะครับ หลังคานี่ใช้วัสดุอะไรครับ เป็น
หลังคานี้ใช้ลอนคู่ครับลอนคู่ใช้กระเบื้องเก่าเนาะ
อ๋อครับ ครับ
กระเบื้องเก่าเพื่อนให้มาด้วย
อันนี้ก็ขึ้นหลังคาเอง
ขึ้นหลังคาเองทำเองด้วยครับก็ค่อยๆทำไป
โอ้โห สุดยอด ครับ
ครับ ก็มีความเสี่ยงอยู่บ้างแต่ว่าเราไม่ต้องไปพึ่งคนอื่นแต่ก็มีความเสี่ยงอยู่บ้างก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษหน่อย
ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในแล้วนะครับขอพี่เทพช่วยเปิดบ้านต้อนรับนะครับคุณผู้ชมในการชมบ้านดินนะครับประยุกต์จากพี่เทพนะครับทำคนเดียวทั้งหมดเลย
ครับ ครับ
นะครับพี่เทพเข้ามาครับ
นี่พยายามทำทุกอย่างเพื่อเพื่อลดการ การใช้เงินให้น้อยที่สุดเนาะอื้ม
โอ ข้างในนี่เย็นมากเลยนะครับ
เย็นเลยครับ
นี่สามคูณห้าเมตรนี่ไม่รู้สึกว่ามันแคบเลยนะ
<laughs> ใช่แต่ถ้าเป็นชั้นเดียวก็ไม่น่าจะพอพออยู่
นะครับ ครับ
ห้องน้ำมันเป็น
จุดแรกเลยจุดไอโซฟานั่งต้อนรับ
โซฟาเลยครับโซฟาเป็นเป็นโซฟาดินครับเป็นโซฟาดิน
ขอพี่เทพนั่งนั่งโชว์ไว้หน่อย โอ้ทำจากดิน
เนาะ อ่าไม่มีหลุดละเราใช้โพลิเมอร์ทาไปละทางลงสีลงลายเรียบร้อยอืมคราวนี้เราสามารถตกแต่งหาอะไรมาปูได้ครับผ้าเบาะอะไรก็แล้วแต่
อ๋อครับ แต่เย็นจริงๆนะครับเย็น
เย็น
โอ้
อุณหภูมินี้ไม่น่าจะถึงยี่สิบเนี่ยข้างในตอนนี้
โอ้ใช่ครับใช่
เย็นเลย
อันนี้
เฟอร์นิเจอร์เนาะ
อันนี้เป็นเอาไว้วางกระเป๋าใช่ไหมครับ
ใช่วางของวางกระเป๋าเฟอร์นิเจอร์
วางของตกแต่ง
ตกแต่ง
โคมไฟก็แบบโอ
โคมไฟนี่ก็
้
ไปหาซื้ออุปกรณ์มาเนาะแล้วก็มาประดิษฐ์เอง
ครับ
เนาะของราคาถูกแล้วอะไรที่เราทำได้เราก็พยายามจะทำเองอันนี้ก็แขวนเสื้อผ้าขนาดเล็กเนาะสำหรับคนมาพัก
อันนี้เป็น โอ้โห
อืมทำด้วยไม้
ไว้แขวนเสื้อผ้าวางกระเป๋าของนักท่องเที่ยว
ครับไม่วางกระเป๋าใช่ครับ
ห้องน้ำห้องน้ำก็ทำเอง
ห้องน้ำก็ทำเองครับ
โอ
อาจจะไม่เนียบเท่ากับมืออาชีพแต่ก็พอได้อยู่เพียงแค่เราเรามองถึงประโยชน์ของเขาอะเนาะถ้าเรามีกระเบื้องเรามีอาจจะปูได้ไม่เนียบอะไรมากมายนัก
้
กระเบื้องก็ซื้อแบบถูกๆเนาะแล้วก็ เราต้องการมีให้ครบเพื่อใครมาพักมาอะไรจะได้มีความสะดวกสบาย
ครับ
ครับ
โอ้สะอาดสะอ้านดีนะครับ
ครับ
คือใครบอกว่าบ้านดินนี่จะดูแบบอับๆชื้นๆนี่ไม่ใช่เลยนะผม
นี่นี่เอ่อเรื่องฝ้านี่ก็ทำเองแต่ว่าอันนี้ซื้อมาเนาะอันนี้ก็ซื้อก็ทำ
โอ้สวยนะครับผมเพิ่งสังเกตเห็นฝ้าทำจากไม้ไผ่
อ่า ทำจากไม้ไผ่เองอะไรเอง
ก็จะมีความเข้ากันกับการใช้ดินในการทำผนัง
ครับ
ประตูก็กันน้ำใช่ไหมครับ
ประตูกันน้ำเอ่อประตูสมัยใหม่ครับเป็นพีวีซี
อืมเป็นการผสมผสานกันได้อย่างดีนะฮะ
ใช่ครับ
โอเคแล้วข้างบนนี่จะทำอะไรครับเห็นมีโครงเหล็กอยู่
ข้างบนนี้จะเป็นตะข่ายไว้นั่งเล่นครับใส่เบาะนุ่มๆใช่
อ๋อจะเอาตาข่ายแล้วเหมือนเปเปยวนอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
อ๋อสามารถนั่งอ่านหนังสือนอนเล่นได้
นั่งเล่น ใช่ครับให้มันเข้ากับยุคสมัยหน่อย
โอ้ดีพี่แล้วเป็นการใช้พื้นที่ได้ดีแล้วคือถ้าเราเป็นเท เทเป็นพื้นเงี้ยมันก็โครงสร้าง
มันก็มันก็ดูทึบๆนะครับเนาะอ่า
ใช่ใช่ถ้าอย่างนี้ผมว่ามันดูโล่งดีนะ
ครับ
เราท่านคุณผู้ชมลองนึกภาพว่าถ้ามีตะข่ายนะวางอยู่ด้านบนเนาะ
ครับ
ก็เหมือนกับเราไปนั่งเล่นตามคาเฟ่ต่าง
แล้วนั่งเล่น อาจจะเป็นจุดดึงดูดเด็กๆคนสมัยใหม่ก็มาเออบ้านดินก็ทำได้แบบนี้นะครับ
ๆครับครับ โอ้ แล้วก็มีความแข็งแรงนะครับครับ
ครับ
โอเคถัดไปจะเป็นบันไดนะครับ
ขึ้นชั้นสอง
จะเป็น นี่ก็เป็นบันไดขึ้นไปชั้นสองนะครับ
ครับ
อ๋อนี่พี่เทพเดินขึ้นไปแล้ว
อันนี้เป็นชั้นลอยครับชั้นสอง
ครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นตามแล้วนะครับ โหบันไดก็สวยนะพี่
ครับอันนี้ก็มันเป็นบันไดเก่าครับที่เราเจอแล้วก็ซื้อเก็บไว้
นี่พี่ทำเองหมดเลยเหรอครับบันไดการใส่ไม้อะไรต่างๆ
ไม่ไม่ได้ใส่ครับปกติเอ่อเราจะไม่เน้นเรื่องใส่เราเสียดายเนื้อไม้ครับเราใช้แค่ขัด
อ๋อแต่มันเรียบดีนะฮะครับ
เป็นบันไดเก่าครับที่เราเก็บไว้เนาะซื้อเก็บไว้
โอ้พื้นก็เป็นพื้นไม้นะครับ
ครับ
ตรงนี้ก็วางเตียงห้าฟุตได้เลยนะ
วางที่นอนครับ
ครับอ่าที่นอนเป็นที่นอนไม่ต้องมีเตียงอะเนาะ
อืม ใช่ไม่มีเตียงแล้วครับ
วางไปเลย
ครับ
ตรงนี้ก็เหมือนกับเป็นที่วางของบนหัวเตียง
เป็นที่นั่งเล่น นั่งเล่นห้อยขา
โอ้สวยครับสวย
อันนี้เป็นนั่งเล่นห้อยขานั่งทำงานอะไรได้ครับ ของนี้ก็อ่าแล้วแต่คนบริจาคให้เราก็มาประยุกต์ใช้เราก็ต้องไม่ต้องซื้อ
โอ้ดูโคมไฟฮะโคมไฟ เป็นการประยุกต์ที่ลงตัวจริงๆฮะ
ใช่ครับ
ครับมีมีไอ้
มีอะไรค่อยใส่ลงไป
นะครับมีแสงลงตรงนี้พอดีด้วย
ใช่อันนี้ช่องแสงเนาะเพื่อนั่งเล่นนั่งทำงานใช่ครับ
ประหยัดไฟไม่ต้องเปิดไฟ โอ้สวยครับสวยสวยมากคือเห็นแล้วอยากได้เลยเนี่ยสักหลังหนึ่ง เห็นได้ข่าวว่าพี่เทพจะเปิดเป็นที่พัก
ใช่ครับอยากเปิดเป็นดีใช่ครับก็จะทำกับน้องที่ความคิดไว้
Airbnb
ครับให้มีรายได้เข้ามาและให้คนเข้า
อืมครับ
มาแล้วมาลองนอนบ้านดินดูครับว่าว่าจะเป็นยังไง
น่าอยู่มากครับผมว่า
อืม
สักครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะ
ครับ
ต้องมาลองนอนบ้านดินแล้ว
นั่น
คือจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้อินมากตั้งแต่แรกแต่พอพอได้มาเริ่ม ทำอิฐดินดิบกับพี่เทพเนี่ย
ครับ
รู้สึกว่ามันง่ายมากในการทำบ้านดินใช้เวลาแบบแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว
มันงานครับ ใช่
คือทำงานแค่ช่วงเช้ากับช่วงเย็นเนาะ
ครับ
แดดออกแล้วก็เลิก
ครับ
เป็นอะไรที่แบบถูกจริตกับผมมาก
แล้วเราได้ความแข็งแรงด้วยเนาะร่างกายด้วยเนาะอืมเรา
ครับ คือดินเนี่ยมันอยู่กับยังไงก็อยู่ได้จนโลกจะสลายนะใช่ไหมไม่ไม่มีทางบุบสลายไปเหมือนเหมือนวัสดุอื่น
ใช่ครับใช่ ใช่ครับแล้วเราก็ซ่อมแซมเองได้ง่ายนะ
โอ้สวยครับครับ
แล้วความพิเศษบ้านหลังนี้คือฝ้าก็เป็นดิน
โอ้ฝ้าเป็นดินด้วย
เนาะซึ่งจะไม่ค่อยมีใครทำ
ครับ
มันเป็นความที่ยากมากเนาะการที่จะเอาดินทีละก้อนทีละปั้นทีละถังขึ้นมาโปะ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 ขึ้นมา
อืม
อืม
เหมือนเราเป็นปลวกเลยนะที่ทำรังอยู่เองเนี่ยใช่ไหม
ใช่ครับ
เคยสังเกตว่าปลวกเนี่ยไม่มีหลังคานะแต่ฝนตกอ่ะรังปลวกไม่ไม่พังนะ
ใช่ครับ ใช่เขาเขาสร้างเป็นจอมมันเนาะเป็นทรง
ครับ
แหลม
ก็เป็นอะไรที่แบบใครบอกบ้านดินไม่แข็งแรงนี่ผมว่าต้องมาลองลองมาลองดูก่อน
ครับก็
ครับ ลองดูรอบๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ
นี่
นี่
อันนี้ก็จะเป็นบ้านดิน บ้านดินอะไรบ้านดินอัจฉริยะใช่ไหม
ครับ
อ่า
ก็มีระบบเซ็นเซอร์ต่างๆเข้ามาประยุกต์ด้วย
ใช่ครับจับความชื้นค่าฝุ่นความชื้น
ครับ ครับ
ครับเราก็ได้ จะได้พิสูจน์โดยทางวิทยาศาสตร์ว่าเออบ้านดินมัน มันมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างเนาะอ่าครับ
ครับ แต่ที่พี่เทพทำเนี่ยก็มีความผสมผสานนะ ผมมองว่าคือมีแสงเข้าได้เยอะ
ครับ
จากการใช้ โครงสร้างโมเดิร์นเนาะก็คือวงกบอะไรต่างๆที่เป็นอลูมิเนียมเนี่ย
ครับ ครับ
ทำให้แสงเข้าได้แล้วก็ไม่มีความอับชื้นนะครับ
อืม ปกติการใส่หน้าต่างเยอะมันก็ทำให้การก่อดินมันน้อยลงเนาะแต่เราก็ต้องดูความแข็งแรง
ครับ เพราะว่าผมเห็นบ้านดินส่วนใหญ่จะทึบหมดเลยนะ
ครับ
ไม่ค่อยมีหน้าต่างเยอะจะทึบ ผมว่าน่าจะอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่ง
คือ คือถ้ามีหน้าต่างเยอะมันทำให้บ้านเย็นด้วยครับลมถ่ายเทได้สะดวก
ใช่ครับใช่ อืมครับ
เราก็ไม่ต้องไปติดแอร์ให้เปลืองเปลืองพลังงาน
ครับ ตรงนี้อนาคตก็จะผูกเปไว้นะครับ เราก็สามารถ
ใช่ครับใช่
เผลอๆนอนหลับตรงนี้สบายกว่าอีก
เป็นเป็นตะข่ายเลยครับเป็นตะข่ายห้อยลงมาสามารถนอนได้หา
อ๋อครับ ครับ
หาเบาะนุ่มๆมาวางไว้
ครับ
เด็กๆมานั่งเล่นได้ แต่ก็ต้องทำให้ให้แข็งแรงเนาะไม่ได้เป็นอันตราย
ก็วันนี้พาทุกท่านนะครับมาชมบ้านดินของพี่เทพนะครับ กสิกรรมธรรมชาติสุขใจพอนะครับ ซึ่งตอนนี้ก่อสร้างไปแล้วประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะพี่ นะครับ ก็ยังเหลืออีก สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ต้องเก็บรายละเอียดเรื่องระบบไฟนะครับ เราก็จะมี ระบบอัจฉริยะนั่นคือการควบคุม นะครับ การเปิดปิดไฟ การใช้ระบบไฟจากพลังงานแสงอาทิตย์ แล้วก็การวัดตรวจสอบสิ่งแวดล้อมอยู่ในบ้านไม่ว่าจะเป็นความชื้นอุณหภูมิต่างๆนะครับ ก็จะเป็นการผสมผสานเทคโนโลยีนะครับ กับความเป็นธรรมชาตินะครับ ของบ้านดินของพี่เทพนะครับ ก็คุณผู้ชมนะครับ ถ้าว่างๆนะครับ ลองแวะมาเยี่ยมชมพี่เทพได้นะครับ บ้านดินของพี่เทพตั้งอยู่ที่ที่บ้านเลขที่อะไรตำบลอะไรนะครับพี่
อ่าอยู่อ่าบ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งศูนย์ทับสามหรืออยู่ใน Google ก็ได้ครับชื่อพิมพ์เข้าไปในชื่อสวนได้เลยครับ
กสิกรรม
กสิกรรมธรรมชาติสุขใจพอก็จะพามาที่นี่เลย
โอเค
จริงๆอยู่ไม่ไกลจากเชียงใหม่นะครับ <laughs> อยู่ในอยู่ริมเมืองครับไม่ได้อยู่บนดอยเนาะอ่า
ครับ อนาคตก็จะมีกิจกรรมหลายๆอย่าง
ใช่ครับ
นะครับก็เช่นมาพักแล้วก็มาใช้ชีวิตแบบ
ใช่
เกษตรกรรมธรรมชาติจริงๆ
ครับ
พี่เทพจะสอนทำอิฐดินดิบด้วยไหมฮะในอนาคต
แน่นอนครับเพราะว่าเราเราก็มีโครงการทำหลังต่อไปอยู่ในในพื้นที่นี้เหมือนกันและอีกอย่างหนึ่ง ที่ตรงนี้อยากให้เป็นที่เรียนรู้ในในด้านต่างๆเนาะในในวิชาของกสิกรรมธรรมชาติทั้งหมดให้เราพึ่งตนเองว่างั้นเถอะจริงๆแล้วมันเป็นศาสตร์ของของในหลวงเนาะการพึ่งตนอ่ะทำทำยังไงเราพึ่งตนเองได้เราพึ่งตนเองได้เรา แล้วให้คนอื่นพึ่งเนี่ยคือเราทำได้ก่อนแล้วให้คนมาเรียนรู้เนี่ยคือให้คนอื่นพึ่งได้ครับ
ครับก็ยังไงเดี๋ยวเราติดตามไปเรื่อยๆนะครับคลิปของพี่เทพคงไม่จบแค่นี้ยังมีอีกหลายกิจกรรมหลายความรู้นะครับที่เราจะนำมาเผยแพร่ให้กับคุณผู้ชมในอนาคตนะครับวันนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ